สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ชาวลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้หมออ้อยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีธนู ท่านจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่มีปัญหา งานที่ผู้อื่นทำไม่ได้ เขาถูกส่งต่อมายังท่าน งานที่แข่งขัน งานที่ท่านจะต้องอยู่เบื้องหลัง การงานของท่านให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญา การเจรจา การตกลงนัดหมายจะผิดพลาด นัดไม่เป็นนัด โดนเบี้ยวสัญญา เกิดคู่กรณีเกิดข้อพิพาท มีปัญหา คดีความช่วงนี้ไม่ควรเซ็นสัญญา หรือรับปากใครใดๆทั้งนั้น ระวังจะโดนเพื่อนร่วมงานแทงข้างหลัง หรือขัดขวางท่านให้ระวังนะคะ การเงิน ชาวลัคนาราศีธนู การงาน การงาน การเงินของท่าน การงานมีพัฒนาแต่การเงินกลับดีเวอร์นะคะการงานของท่านต้องมีการพัฒนา แต่การเงินของท่านกลับดี มีความมั่นคงดี เรื่องการเงินท่านที่คิดกู้ยืมช่วงนี้นะ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่านนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู ความรักคนโสดสำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีธนู ท่านมีโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจในแวดวงการทำงานของท่าน แต่ต้องระวังอาจเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว มาถูกใจท่านยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดี ขอให้ท่านดูไปก่อนตัดสินใจ คนที่มีคู่ ในช่วงนี้การทำงานร่วมกันให้ระวังเรื่องปากเสียงกับคู่ครอง คนรักอาจสร้างปัญหาให้กับท่าน เสียเงินเสียทองหรือท่านอาจจะช่วยเหลือในปัญหาของคู่ครอง หมายถึงอาจกู้ร่วมกันประมาณนั้นคือต้องมีสิทธิ์มีส่วนร่วมกันในการกู้เงินอะไรก็ได้นะคะ โชคลาภท่านมีโชคลาภจากการกู้ยืม เสี่ยงดวง ชาวลัคนาราศีธนูสามารถที่จะเสี่ยงดวงได้จากคู่ครองคนรักที่ท่านคบหาดูใจกัน เกี่ยวกับคู่ครองซื้อได้หมดจะเป็นวันเดือนปีเกิดพศ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับคู่ครองของท่าน ข้อควรระวังท่านอาจจะมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่เพ่งเล็งท่านนำเรื่องร้อนใจมาให้ท่านหรือท่านอาจจะมีปากเสียงกับคู่ครองโดยคู่ครองหรือว่าเพื่อนฝูงแทงข้างหลังเสียชื่อเสียเสียงเกิดคู่กรณีได้สำหรับเดือนนี้หมออ้อยขอแนะนำให้ท่านชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาถวายอาสนะสงฆ์ในการปฏิบัติหน้าที่ที่วัดค่าน้ำค่าไฟและปัจจัยชำระหนี้สงฆ์อุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณบรรพบุรุษทุกดวงวิญญาณและดวงบรรพดวงวิญญาณของบรรพบุรุษทุกตระกูลหมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะหมอหมออ้อยดูดวงชะตาให้ฟรีวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ช่วง สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านพบกับความมั่งคั่งมั่นคงสมหวังสำเร็จทุกประการสวัสดีค่ะ